And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from
หลังจากที่วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยโชว์โหดทุบ Indonesia ไปด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้า สิบหก ยี่สิบห้า สิบหก และ ยี่สิบห้า สิบหก เก็บ สาม คะแนนแรกประเดิมซีเกมไปอย่างสวยงามนะฮะ นำเป็นจ่าฝูงร่วมกับทีมชาติมาเลเซีย ที่เอาชนะเมียนมาด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ เซต เช่นเดียวกัน เดี๋ยวเราไปส่องดูแฟนวอลเลย์บอลอินโดนีเซียกันดูสักหน่อยนะครับ ว่าพวกเขาจะคิดเห็นยังไงกันบ้างหลังเกม ลองไปติดตามกันดูนะครับ อย่าไปโทษโค้ชกับผู้เล่นของเราเลย สำหรับวอลเลย์บอลหญิงของไทยนั้น พวกเขาก้าวไปไกลถึงระดับโลกแล้ว คอมเมนต์ต่อมานะครับ สำหรับวอลเลย์บอลหญิงของไทยคู่ต่อสู้ของพวกเขาคือ ตุรกี บราซิล อิตาลี และทีมระดับโลกอื่นๆ ส่วนแฟนวอลเลย์บอลท่านนี้นะครับบอกว่า น้ำใจนักกีฬา พวกเราเองก็ทำกันเต็มที่ที่สุดแล้ว แค่นี้พวกเราก็เก่งมากแล้ว คอมเมนต์ถัดมานะครับ ส่วนตัวนะผมคิดว่าเราคัดเลือกตัวมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ความเร็วแล้วก็ความคล่องตัวนั้นไม่ค่อยมี แถมยังตัวเตี้ยอีกต่างหาก โภชนาการด้านอาหารควรที่จะมีสำหรับผู้หญิงให้มากๆ ดูตัวอย่างประเทศไทยสิ ตัวผู้เล่นของพวกเขามีแต่ตัวสูงๆทั้งนั้น ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ห้านะครับ สำหรับการเจอกับไทยน่าจะเป็นการเตรียมความพร้อม ยังไงก็ห่างชั้นกันอยู่แล้ว เลยน่าจะเตรียมทีมเพื่อรับมือกับมาเลเซีย เมียนมา เพื่อโอกาสในการเข้าสู่รอบต่อไป คอมเมนต์ต่อมานะครับ อินโดนีเซียนั้นไม่ได้อยู่ในระดับของไทยเลย เราเองต้องเข้าใจตรงนี้ไว้ด้วย ส่วนแฟนวอลเลย์บอลท่านนี้นะครับบอกว่า ผู้เล่นในลีกที่ตัวสูงๆนั้นก็มีเยอะอยู่นะ ทำไมพวกเขาไม่เลือกตัวมา ผู้เล่นเหล่านี้แม้แต่จะขึ้นบล็อกก็ยังไม่ถึงเลย คอมเมนต์ที่แปดนะครับ ผู้ฝึกสอนของเรานั้นยอดเยี่ยมจริงๆ line up เซตที่หนึ่งและเซตที่สองยังไม่เปลี่ยน แม้แต่ line up เซตที่สามก็ยังไม่เปลี่ยน คอมเมนต์ที่เก้านะครับ รักษาสปิริตไว้อย่าท้อแท้ อินโดนีเซียต้องมีความสามัคคี ผมเชื่อว่าทุกคนทำได้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ห่างไกลกันเกิน ไทยพวกเขาอยู่ในระดับวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกโน่น ส่วนแฟนวอลเลย์บอลท่านนี้นะครับบอกว่า โค้ชเลือกตัวมามีแต่คนตัวเตี้ย ช่วยมองหาตัวผู้เล่นที่มันตัวสูงๆหน่อยจะได้ไหม คอมเมนต์ถัดมานะครับ โค้ชคนก่อนเลือกตัวเน้นที่ตัวสูงใหญ่ แต่ผู้เล่นเหล่านั้นตอนนี้กลับไม่ถูกเลือกมา ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ สิบห้า นะครับ แมงกะแนงเท่านั้นที่สามารถปราบอัชราพรในซีเกมได้ ตอนนี้เธอไปอยู่ที่ไหน ซึ่งดูเหมือนว่าแมงกะแนงจะประกาศเลิกเล่นไปแล้วนะครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ไทยน่ะแข็งแกร่งเกินไป พวกเขาเป็นประเทศเดียวเลยนะจากเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่สามารถเข้าไปเล่นในวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกได้ คอมเมนต์ถัดมานะครับ ดูยังไงก็สู้ไม่ได้จริงๆ มันห่างชั้นกันเยอะมาก คอมเมนต์ที่ สิบแปด นะครับ ทีมชาติไทยยังคงเป็นราชินีแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คอมเมนต์ที่ สิบเก้า นะครับ เจ้าเหรียญทองวอลเลย์บอลหญิง มันคงหนีไม่พ้น ทีมชาติไทยเป็นแน่ ดังนั้นเราหันไปโฟกัสวอลเลย์บอลชายดีกว่า ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ ยี่สิบ นะครับ แพ้ สาม เซตรวด เจ้าชนะทีมชาติไทยคงต้องทำคุณไสยใส่ไทยแล้วแหละ คอมเมนต์ต่อมานะครับ วอลเลย์บอลหญิงของอินโดคุณภาพนั้นยังคงตามหลังไทยเยอะมากๆ ก็มีแฟนวอลเลย์บอลอินโดนะครับเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ ไทยอยู่อันดับที่ สิบห้า ของโลกเชียวนะ อินโดนั้นยังคงห่างไกลนัก คอมเมนต์ถัดมานะครับ เราทุกคนยอมรับว่าคุณภาพของทีมชาติไทยนั้นเหนือกว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงของอินโดของเรามาก แต่ชาวเน็ตเหล่านี้ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปตั้งคำถามเกี่ยวกับการสวมฮิญาบ ผ้าคลุมศีรษะในการเล่นกีฬา เพราะมันไม่มีผลกระทบใดๆ ต่อความสามารถของนักกีฬาในการเล่นกีฬา ส่วนแฟนวอลเลย์บอลท่านนี้นะครับบอกว่า แม้ทีมชาติไทยจะเป็นทีมที่แข็งแกร่ง แต่เราก็ฮึดสู้กันได้ดี คอมเมนต์ถัดมานะครับ การเจอกับไทยนั้นนับว่าหนักเอาการเลยทีเดียว วอลเลย์บอลหญิงของไทยอยู่ระดับโลกเชียวนะ ผมดูในโมจิทีวีเห็นพวกเขาลงแข่งขันกันบ่อยมากๆ ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ระดับคือไปไม่ได้จริงๆ สู้ไม่ไหวเลย สมาคมควรที่จะทบทวนในการส่งนักกีฬาไปแข่งขันระดับนานาชาตินะ ก็มีแฟนวอลเลย์บอลอินโดนะครับเข้ามาตอบใต้คอมเมนต์ ที่จริงแล้วรัฐบาลแล้วก็สมาคม ก็ไม่อยากที่จะส่งทีมวอลเลย์บอลหญิงไป เพราะว่าไม่มีศักยภาพพอที่จะคว้าเหรียญได้ คอมเมนต์ต่อมานะครับ มันแน่นอนอยู่แล้วไทยเขาแข็งแกร่งกว่า พวกเขานั้นไปแข่งขันในระดับโลกโคตรบ่อยเลย ส่วนแฟนวอลเลย์บอลท่านนี้นะครับบอกว่า วอลเลย์บอลหญิงของเราแน่นอนว่าเป้าหมายนั้นคือเหรียญทอง แต่ก็คงจะได้แค่เหรียญเงินก็ได้ เพราะสองรุ่นก่อนหน้านี้เราได้เหรียญทองแดง มาลุ้นกันโอกาสยังมีอีกมากในการที่จะผ่านเข้าสู่รอบรองชนะเลิศกับอีกสองนัดต่อไป คอมเมนต์ที่ ยี่สิบแปด นะครับ เราถูกเชือด โดยการเล่นของไทยนั้นเต็มไปด้วยรอยยิ้มตลอดเวลา คอมเมนต์ที่ ยี่สิบเก้า นะครับ โอกาสก็ยังไม่ปิด เราสู้กันต่อไปกับเกมที่จะมาถึง สำหรับไทยนั้นปล่อยพวกเขาไปเถอะ นั่นมันทีมระดับโลก ไปต่อที่คอมเมนต์ที่ สามสิบ นะครับ แม้ว่าตัวบล็อกของเราจะดังพลุแตกในลีก แต่สำหรับการเจอกับไทยแล้วมันยังห่างไกลมากจริงๆ สมกับที่พวกเขาได้เข้าไปเล่นในวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกอยู่บ่อยๆ คอมเมนต์ต่อมานะครับ วอลเลย์บอลหญิงของไทยคือราชินีเจ้าเหรียญทองแห่งซีเกม ถ้าหากเป็นชายต้องอินโดนีเซียที่ครอง สำหรับวอลเลย์บอลหญิงของไทยพวกเขาคือทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในซีเกมก็ว่าได้ ส่วนคอมเมนต์แฟนวอลเลย์บอลอินโดท่านสุดท้ายนะครับ ปัญหาคือคู่ต่อสู้อย่างไทยนั้นไม่ใช่ปลากระป๋อง ไทยเป็นประเทศเดียวในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก และวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก คุณภาพของพวกเขานั้นไม่ต้องไปพูดถึงห่างชั้นจากอินโดมากโข และนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนวอลเลย์บอลอินโดนีเซียบางส่วนนะครับ หลังจากที่ทีมชาติไทยนั้นโชว์โหดทุบอินโดนีเซียไปด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ เซต เก็บ สาม คะแนนแรกประเดิมซีเกมหนนี้ได้อย่างสวยงาม นำเป็นจ่าฝูงร่วมกับทีมชาติมาเลเซีย ที่เอาชนะเมียนมาด้วยสกอร์ สามต่อศูนย์ เซต เช่นเดียวกันนะครับ สำหรับวันนี้ต้องไปแล้วนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
That I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed.